โอเคครับ ก็มาดูที่ข้อ 10นะ ข้อ 10 ข้อนี้เป็นเรื่องลำดับอนุกรมบ้างแล้วนะ ข้อ 10นะเขาให้ an เป็นลำดับนี้นะ ก็คือ an บวก1เท่ากับ an บวก n ส่วน2สำหรับทุกจำนวนนับ n โอเคแล้วเขาถามว่าถ้า a 30คือเท่านี้ แล้วก็ a 1คือเท่าไหร่ อย่างแรกก่อนก็คือคิดอะไรไม่ออกก็น้องก็ตั้งเลย a 30ใช่ปะอ่ะ a 30คือโจทย์บอกแล้วว่า a 1เนี่ย an บวก1เท่ากับ an บวก n ส่วน2ถูกปะ ถ้าเราอยากได้ a 30มันก็คือต้องเริ่มต้นจาก a 29ถูกไหมแล้วก็บวกด้วย29ส่วน2เขียนไหม เช่นเดียวกัน a 29 a 29ก็คืออะไรอ่ะ ก็คือ a 28แล้วก็บวกด้วย28ส่วน2ป่ะใช่ไหม แล้วก็ข้างล่างก็เป็น29ส่วน2เหมือนกันเลยนะ a 28 a 28ก็คือ a 27ถูกป่ะแล้วก็บวกด้วย27ส่วน2คือข้อนี้มันคือการแปลงแบบโจทย์ธรรมดาเลยนะ พี่ก็เลยแบบอยากให้น้องเนี่ยเก็บข้อนี้ให้ได้เห็นปะแล้วก็บวกด้วย29ส่วน2อ่ะมาถึงตรงเนี้ยปุ๊บอะเราอีกตัวหนึ่งพอใช่ปะ a 27เปลี่ยนยังไง ก็คือ a 26แล้วก็บวกด้วย26ส่วน2ถูกปะ แล้วก็บวกด้วย27ส่วน2แล้วก็อ่ะเริ่มขี้เกียจก็บวกอันนี้โอเคไหมครับ อ่ะดังนั้นเราทำไปเรื่อยๆแล้วกันน้องทำไปเรื่อยๆอ่ะสุดท้ายน้องดูแบบรูปนะ ถ้ามันเริ่มต้นด้วย a 1อ่ะ ตัวเลขต่อไปคืออะไร มันก็คือ1ส่วน2บวก2ส่วน2บวก3ส่วน2บวกไปได้ถึง29ส่วน2เลยถูกปะ ใช่ปะน้องก็จะได้ a 1แล้วก็บวกด้วย1ส่วน2บวก2ส่วน2แล้วก็บวก3ส่วน2บวกไปเรื่อยๆแล้วก็บวกถึง29ส่วน2เห็นไหม อ่ะได้แล้วนี่จบแล้วเพราะว่า a 30โจทย์ให้มาแล้วคือ219น้องก็แทนค่า ตัวนี้น้องก็คิดเลขแล้วน้องก็คิดเลขเหลือ a 1เห็นไหม อ่ะ a 30นะก็คือ219พี่อันนี้คือ a 30เดี๋ยวพี่คิดเลขแล้วกันเนาะ219เท่ากับ a 1บวกกับน้องคิดเลขก้อนนี้มันคืออะไรมันคือ1บวก2บวกไปได้ถึง29ถูกปะแล้วก็ส่วน2ข้อนี้ก็มีสูตรอยู่ถูกปะอ่ะก็คือ a 1บวก1บวกถึง29สูตรคืออะไรเอา1บวก29ก็คือ30แล้วก็คูณ29แล้วก็หาร2ถูกปะแต่น้องอย่าลืมนะเรามีส่วน2อีกก้อนถูกปะข้างล่างใช่ไหม คือ30คูณ29หาร2คือแค่ข้างบนถูกปะ2คือข้างล่างด้วยน้องก็คูณเลขนะเอา2ตัดก็ได้15มันก็จะเป็น a 1บวกด้วยน้องคิดเลขนะ15 9 135ลบ13 435ส่วน2ก็คือ219เพราะฉะนั้น a 1ก็คือ219ลบด้วย435ส่วน2มันก็คือ438ไหมลบ435ส่วน2อ่ะ ก็ได้3ส่วน2เลยข้อนี้ตอบ ข้อ3นะ โอเคนะ อ่ะข้อ10เรื่องลำดับก็จะสังเกตเห็นว่าข้อนี้ ไม่ได้ยากถูกปะถ้าเรา ค่อยๆเปลี่ยนตัวเลขให้ลดลงเรื่อยๆก็คือเปลี่ยนเลข a 30ลงเป็น a 29เป็น a 28 a 27 a 26แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น a 1แล้วก็สังเกตแบบรูปโอเคไหมที่เหลือคือคิดเลขธรรมดา นะครับนี่คือข้อ10นะตอบข้อ3 3ส่วน2